อ่าใส่แหลกเบิ่งครับ ปาด ว่าแต่กองกีตาร์ ว่าเป็นกองกีตาร์
เอายกบักแค่เหนียวนี้เนี่ย
เอา แอล ดี ยี่สิบใส่เข้าไปนะครับลองวัดเบิ่งก่อน
เดี๋ยว
เรียอะไรเป็นได พอดีว่ะ เดี๋ยวประมาณคืบหนึ่ง นั่นนะ อ่ะ แอล ดี ยี่สิบใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็มีตู้เบสนะครับตู้เบสเป็นขอบเหล็กนะครับนี่ อันนี้ลูกค้าเห็นรูป เห็นรูปที่เราโพสต์นะฮะบอกว่าขอขอบเหล็กด้วยคนนะครับ นี่ อ่ะเปิดไฟก่อนครับ นี่ก็ใส่รถตู้ไปนะครับไม่โดนฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนแหลกก็จะมีโลโก้ BOTH Audio Technic นะครับนี่ แหลกจะเป็นโลโก้ BOTH นะครับ
สรุปเราใส่ของบ่
ตู้เบสก็จะเป็นโลโก้ BOTH นะครับ อืม อันนี้ตู้เบสอันนี้ดอกเบสยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ พรุ่งนี้ ไอไอไม่ใช่พรุ่งชุดนี้มันจะมี อ่าเดี๋ยวครับให้อ่านด้วยก่อน ชุดนี้จะมี ตู้เบส แปดใบนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเบสแปดใบ แอล ดี อ่า แอล ดี ยี่สิบ ก็ราคาก็ตามนี้เลยครับ แอล ดี ยี่สิบ สองหมื่นแปดพัน นะครับขอดีต้นหนึ่งตัว แหลกสองนะครับมีค่าจัดส่งค่าติดตั้งด้วยครับ ชุดนี้ไปที่สกลนครนะครับ นี่ครับผมวัดระยะทาง เมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ กุสุมา กุอำเภอกุสุกุสุมานนะครับ นี่ระยะทางก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า กิโลนะครับ ขับรถสี่ชั่วโมงนะฮะนี่ขับรถสี่ชั่วโมง นะครับ นี่ชมทีมงานเอา power amp มานะครับ power amp ออก นี่ ดียี่สิบดูหน้านะครับ นี่คือสร้างกรอบเอาพุงงัดไว้นะครับ แต่ไทยเบื้องไหนเบื้องไหน ไม่ใหญ่พูดป่ะ
มีแหลกเหรอเด้ล่ะ
เดี๋ยว แหลกบางทีลูกค้าก็รีบนะครับ นี่มึงบอกครับมันเป็นไง นี่ แอล ดี ยี่สิบนะครับ ยี่สิบ ดี จาก BOTH Audio Technic ใหญ่ๆยาวๆนะครับ นี่เลย ใหญ่ยาวๆนี่ แอล ดี สิบสี่นะครับ คนละอันเลยวะ คนละใส่เลยวะ ความยาวก็ต่างกันพอสมควรนะครับ นอนลงข้างกันนะ ได้อยู่ปะพอดีปะ พอดีอยู่ ยาวน้ำฝาสิ เอาจัดการ ใส่เข้าไปสายสัญญาณน้ำเด้อ เอกับอาเด้อ นี่สร้างเป็กนะครับสร้างเป็กกำลังทำอะไรครับคุณคุณเป็กครับ
โอ้กำลัง ใส่ดอกลำโพงให้ลูกค้าครับผม
ใส่ดอกลำโพงลูกค้าเอาดอกลำโพงมาส่งมาซ่อมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้ใครเป็นคนซ่อมครับ
ช่างช่างปอครับ
ซ่อมซ่อมเสร็จหรือยังครับ
ซ่อมเสร็จแล้วครับ
ซ่อมเสร็จแล้วก็ใส่ตู้ใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ่าแล้วเรา เราก็จะเดินทางไปหาลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดินทาง
service
เออ
บริการ
ไปถึงบ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับถึง บ้านเลย
ถึงบ้านเลยโอเคเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อครับโอเคครับ ก็ขนของขึ้นรถนี่ แล้วเราก็จะเดินทางต่อ
ได้ครับ เห็นไหม โอ้ตัวที่พ่ายใช่